สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนหน่วยหนูน้อยน่ารัก ระดับชั้นอนุบาลสองด้วยครู nuttina tulapun ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตามคุณครูมาเลยค่ะ สาระสำคัญของหน่วยหนูน้อยน่ารักมีทั้งหมดด้วยกัน ห้าเรื่องด้วยกันนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เรื่องที่หนึ่ง มารยาทในการรับประทานอาหาร สอง มารยาทในการฟังและการพูด สาม มารยาทการเดินผ่านผู้ใหญ่ สี่ มารยาทในการนั่งอย่างถูกวิธี ห้า มารยาทการนอนอย่างถูกวิธี วันนี้เราจะมาเรียนถึงเรื่องมารยาทในการนั่งอย่างถูกวิธีกันนะคะเด็กๆ แต่ก่อนที่เด็กๆจะได้ไปเรียนรู้ถึงเนื้อหากันนั้น เด็กๆมาทราบถึงจุดประสงค์ การเรียนรู้กันก่อนนะคะลูก จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่ง เด็กสามารถบอกถึงมารยาทการนั่งอย่างถูกวิธีได้ สอง เด็กสามารถร้องเพลงมารยาทดีได้อ่าในเมื่อเด็กๆรู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้และรู้เรื่องที่เราจะเรียนกันแล้วนั้น ต่อไปเรามาดูคลิปเพลงเด็กมารยาทดีกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เด็กควรพูดไพเราะ ผู้หญิงควรพูดคะ
เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามารู้จักมารยาทการนั่งอย่างถูกวิธีนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดหกท่าด้วยกันนะคะลูก เรามารู้จักท่าที่หนึ่งกันนะคะ คือ การนั่งพับเพียบนั่นเอง เอ๊ะ เด็กๆ พอจะทำได้ไหมคะท่านี้ เด็กๆ รู้ไหมคะ เรามาดูการนั่งอย่างถูกวิธีกันนะคะลูกว่านั่งอย่างไร การนั่งพับเพียบ เป็นการนั่งราบไปกับพื้น พับขาให้ขาขวาทับขาซ้าย เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ หรือขาซ้ายทับขาขวาก็ได้ วางมือขวาบนหน้าขาของตัวเอง ด้วยหงายมือซ้าย แล้วนำมือขวามาทับอีกทีนะคะ ต่อไปเด็กมาดูท่าที่สองกันนะคะลูก ท่าการนั่งขัดสมาธิ อ่า เด็กๆเห็นภาพไหมคะลูก เรามาดูนะคะ นั่งอย่างไรให้ถูกวิธี การนั่งบนพื้น ก้นแนบพื้น พับขาขวาเข้าหากัน โดยให้ขาขวาทั้งสองข้าง ซ้อนทับกัน อยู่บนขาอีกข้างหนึ่ง ส้นเท้าทั้งสองข้างจะวางไปสัมผัสกับพื้นนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ เด็กๆลองไปทำทั้งท่าที่หนึ่งและท่าที่สองกันนะคะ ทำพร้อมๆกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ มารยาทในการนั่งอย่างถูกวิธีนะคะเด็กๆ ท่าที่สาม การนั่งหมอบ การนั่งหมอบเป็นการนั่งพับเพียบเก็บปลายเท้า หมอบลงไปให้ศอกทั้งสองข้างลงกับพื้น เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ คร่อมเข่าที่ยื่นมาข้างหน้า ล้ำมาข้างหน้า ประสานกัน ไม่ก้มหน้า ลดตาทอดลงมาต่ำ ต่อไปท่าที่สี่ การนั่งคุกเข่า เป็นการนั่งย่อเข่าลงกับพื้น ท่านั่งแบบปลายเท้าตั้ง ลักษณะนี้จะเป็นของผู้ชาย แต่ถ้าลักษณะของผู้หญิง ปลายเท้าจะเรียบกับพื้นนะคะเด็กๆ มารยาทในการนั่งอย่างถูกวิธีท่าที่ห้านะคะเด็กๆมาดูกันเลยค่ะ การนั่งเก้าอี้เป็นการนั่งสบายๆถ้าเป็นเก้าอี้ที่มีเท้าแขน จะเอาแขนวางพาดก็ได้นะคะแต่ไม่ควรนั่งโยกเก้าอี้ ไม่ควรหลุกหลิก ขยับรุดหรือลุกเดินไปมานะคะ ควรสำรวมเวลานั่งเมื่ออยู่กับผู้ใหญ่นะคะต่อไปเรามาดู ท่าที่หกกันนะคะลูก การนั่งเล่นหรือนั่งพักผ่อน เป็นการนั่ง ในอิริยาบถตามสบาย นั่งท่าใดก็ได้ตามความพอใจแต่เด็กๆควรระวังอย่างหนึ่งนะคะ ก็เรื่องของความสำรวมเวลาอยู่กับผู้ใหญ่หรืออยู่กับคนมากมาย เพราะว่าถ้าเด็กๆนั่งไม่สำรวมจะกลายเป็นเด็กที่ไม่น่ารักทุกคนก็จะมามองเด็กๆนะคะ หลังจากที่เด็กๆเรียนรู้ในเรื่องของมารยาทในการนั่งอย่างถูกวิธี มีทั้งหมดหกท่านั่งไปแล้วนะคะเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะลูก หนึ่ง การนั่งพับเพียบ สอง การนั่งขัดสมาธิ สาม การนั่งหมอบ สี่ การนั่งคุกเข่า ห้า การนั่งเก้าอี้ หก การนั่งเล่นหรือนั่งพักผ่อน ในเมื่อเด็กๆรู้จักการท่านั่งเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆสามารถนำท่าทั้งหมดไปฝึกที่บ้านและฝึกกับผู้ปกครองที่บ้านได้นะคะ และวันนี้คุณครูก็มีการบ้านหลัง บทเรียนนะคะ หนึ่ง ให้เด็กๆบอกถึงมารยาทในการนั่งอย่างถูกวิธี สอง ให้เด็กๆทำใบงานตามตารางเวลาเรียนที่คุณครูแจกไปนะคะ สาม เมื่อเด็กๆได้ทำกิจกรรม ถ่ายรูปผลงานส่งครูทางไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะ วันนี้เด็กๆทุกคนเก่งมากจ้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ